ถุงใหญ่ถุงละสี่สิบบาทครับถุงน้อยห้าบาทครับถุงไกลสี่สิบบาทครับ
สวัสดีครับเมื่อนี้เสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับนี่คือตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองยังมือเสาร์นะครับ เอา นี่แตงโมยี่สิบบาทสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
พ่อ
แตงโมถุงใหญ่ๆครับถุงละยี่สิบบาทครับ
พ่อใหญ่แว่นโพนทองร้อยเอ็ด
ครับผมถุงใหญ่ก็มีแต่ว่าถุงใหญ่ทั้งรถสี่สิบบาท
ถุงใหญ่ก็มีมาสีแดงคักแต่บาทนี่
ครับผม
ขนาดน้อยน้อยได้เนี่ยเด้อแดงๆเลยเนี่ยเด้อเศร้าบาทเศร้าบาท เศร้าบาทอืมเศร้าบาท แตงโมพ่อใหญ่แว่น อืมพ่อใหญ่แว่นไปใส่ละบาทนี่เบิ่งหากันนะรถพ่อใหญ่แว่นไปหาบักแตงโมอยู่รถเบิ่งกันนะ เอาเป็นถุงบักใหญ่เลย กำลังไปค้นบักแตงโมให้ผู้ซื้อ
คนแตงโมให้
โอ้เอาเอาจักถุงเหรอครับ
ถุงเดียว
ถุงเดียวพ่อใหญ่แว่นขึ้นเลยพุ่นน่ะ
อืม
ขึ้นรถ
ขึ้นเลยบ่ได้ตัวขึ้น
โอ้ขึ้นทั้งรถขึ้นเลยบ่ได้ จักบาทเราบอกยังไง
สี่สิบบาทครับ
เอา คือขายถูกจ้ะ
แจกแจกว่ามันขายแจกมันนี่
พ่อใหญ่แว่นคือขายถูกจ้ะ ถุงละสี่สิบบาทนะครับพ่อใหญ่แว่นเอาแตงโมสดๆหอมๆหวานๆนี่นะครับเด้อหน่วยละเศร้าบ่
ครับผม
หน่วยละ
สามหน่วยสิบบาท
โอ้สามหน่วยสิบบาท ถุงละเศร้านี่ถุงละเศร้าเด้อบัดใด
มีอย่างที่จะมาเก็บตะเวนเถอะ
อืมเอาเอาชึบแดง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 
มาลงของซอยไปยัง
นอกจากแตงโมมีอย่างในยายแว่น
มีเครื่องในไก่ครับโลละสี่สิบบาท
อย่างอีก
ของผมมีสองอย่างเลย
โอ้มีสองอย่างเครื่องในไก่โลสี่สิบบาทเนาะ
ครับผม
เอาให้มาจากกินแบบนี้นะเอาพ่อใหญ่แว่นเด้ออำเภอโพนทองละเอียดนี่ละ
ครับผมมาเลือกเอาครับมาเลือกเอาบุญแล้วบุญแล้ว
เอกลักษณ์คือเสียงดังฟังชัด
เขาพรรษาแจกอย่างเดียวเลยมั้ย
เสียงดังฟังชัด สามกิโลก็ได้ยิน
ครับผม
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อยายแว่น อินทผลัมเพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้ อินทผลัมสวนตำบลหน้าอุดมครับเอาผมถ่าย ผมถ่ายคลิปสั่นไปแล้วล่ะเมื่อกี้นี่ ถ่ายคลิปสั่นเพิ่นไปแล้วล่ะครับเพิ่นไปทางใดเพิ่นไปธุระอยู่มั่งนี่ครับ กิโลละสองร้อยนะครับเด้ออินทผลัม สองร้อยบาทนะครับลงมาแล้วนะครับสองร้อยบาท เอาเพิ่นมีเบอร์โทรอยู่ครับติดอยู่กล่องเด้อนี่เด้อเอานี่พี่น้องยังได้โทรมาหาเพิ่นก็ได้เด้อนี่เด้อ ชึบนี่โทรมากล่องนี่นะครับกล่องละสองร้อย โอ้ อันใดก็ เกลือบอกผมว่ามันอินทผลัม ผมว่ามันอินทผลัมใส่หลายแซ่บหลายแม่นเกลือเนาะขายเกลือ <laughs> เอาอินทผลัมโลละสองร้อยได้ครับเด้อ เอาอันนี้อยู่มุมนี่แม่ค้าป่าได้ครับนี่เด้อ <laughs> พ่อค้าอินทผลัมบ่อยู่เอาป่าโอ้ ผัก มาละสิบบาทบ่ค่าน่ะ
แม่นจ้า
แม่นได้ครับโอ้บางงามเนี่ยผักเนาะผักบุ้งแก้วก็งามเด้อสิบบาท
สิบบาทจ้า
ขายถูกนะครับเด้อสิบบาทของแม่ค้าตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองถูกครับของถูก มาสู่เสาอยู่บ่ครับบ่ มาสู่เสาเด้อบักกระดิ่งมากนี่แหละครับเอาสิบบาทเด้อ นี่ครับของแม่ค้านั่งขายอยู่นี่แหละแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับพื้นบ้านเฮาเลยเป็นของที่ปลูกพื้นบ้าน นะครับขายถูกๆปลอดจากสารพิษ เพราะว่าเป็นของอยู่ให้อยู่หน้าเฮาเนาะ
จ้า
มาหาแม่ค้าครับมื้อนี้ใส่เสื้อสีสดใสเลยมื้อนี้ <laughs> เอาขายดีได้แม่ค้าเด้อ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับกำลังปอกค่าให้พี่น้องได้กินครับเอา เป็นอย่างน้องหอมเนี่ยทั้งทุ่งนี่บาทนี่
อ๋อนี่ก็ปลาร้า
ปลาร้าหรือปลาแดกหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
หวัดดีครับแม่ค้าปลาร้านะครับนี่นะครับเด้อเอา อันนี้ขวดต้มแล้วเศร้าบาทนะครับเด้อเอาถุงละเศร้าบาท นะครับอันนี้เป็นปลาแดกอ่าต้มแล้ว
แม่น
ห้าสิบบาทเนาะ ครับอืม <laughs> อันนี้เป็นปลาแดกใส่ใส่ตำบักฮวงเด้อนี่เด้อ
มีปลาร้าตวง
อืม ปลาร้าตวงใส่ตำบักฮวงกิโลเท่าไหร่ล่ะนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะอันนี้ใส่หยังนี่มันมีหลายชนิด
แกงจ้าใส่แกง
อันนี้ใส่แกงกิโลเท่าไหร่ใส่แกง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอันนี้ใส่หยังนี่
อันนี้ปลาใส่ตำเจียว
ตำแก้ว
บาทบ่มีหัว
โอ้ปลาบ่มีหัวตัดแล้วตำแก้วเจ็ดสิบบาท
หกสิบจ้ะ
หกสิบชุดท้ายนี่คือเจ็ดสิบ
จ้าปลากระดี
โอ้ปลากระดีสิแพงกว่าหมู่เนาะ
แม่น
อืมโอ้กินกินตวงดีเนาะ นี่นะครับแม่ค้า ปลาร้าตลาดน้ำวันสองอำเภอโพนทองพี่น้องอยากได้ปลาร้ามีหมดครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าชนิดอยู่นี่ ห้าชนิดเด้อ นี่แม่ค้าครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรอีกครับบัด
เอาบอกเราดิ
เอาบัดนี้คลิปยาวได้บัดนี้
อ๋อบอกหันคลิปสั่น
เออ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
สองหกเก้าเจ็ด
สองหกเก้าเจ็ดอยากได้ปลาร้าแซ่บๆโทรมาเบอร์นี้ปลาร้าจากไสกว่าของเฮานี่
บ้าน
โอ้จากบ้านเฮาจากกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวเขื่อนลำปาว ป่าเขื่อนลำปาวด้วยครับเด้อ แล้วก็ปลากระดีปลาหยังจากให้จากหน้าจากสาบ้านเฮาเด้อมาเฮ็ดเด้อ นี่เอาขอบคุณหลายนะครับขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณหลาย ผัก โอ้แผงใหญ่แผงยาวเลยผักนี่เด้อ บักทั่ว บักแตงมีเมื่ออยู่นี่ อันนี้เป็นโอ้มื้อนี้วันศีลตัวนี้เนาะ ดอกไม้เด้อครับเด้อวันศีลมื้อนี้ออกพรรษานะครับไม่บ่แม่น วันวันอาสาฬหาบูชามื้อนี้มื้ออื่นออกพรรษาเด้อมื้อนี้แห่เทียนเนาะ เอาไหว้พระไหว้เจ้านะครับเด้อเอาดอกไม้สวยๆเลยสิบบาทเนาะ อืมสิบบาทสิบบาทสิบบาท ชึบ เอาเจ้าขึ้นน้ำข่อยมาแต่ โอ้นี่อยู่หันบ่ลาบ่ยี่สิบห้าบาทนี่บ่ โอ้นะครับยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท พิซซ่าบ่ ยี่สิบห้าบาท พิซซ่าบ่
ได้ครับผมมาเปิดตลาดครับผมมาให้กัน
อืมโอ้พิซซ่า เบิ้งเบิ้งอุดหนุนให้เด้อแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าน้อยๆเอาจักอันหนึ่งเบิ้ง
ครับหนาวครับคุณลุงมาหนาว
เอา เอาเอาขายให้ขายให้ตากันนะขายลุงกันนะ
ตาตา
เอาอันหนึงล่ะเอาอันหนึง พิซซ่าพิซซ่าเบิ้งกันนะ
พิซซ่าครับทำเองครับ
ทำเองบ่
นวด ครับนวดแป้งเองครับเมียเมียเมียผมเมียผมเป็นคนเฮ็ด
โอ้นวดแป้งเอง โอ้นวดแป้งอันนี้เป็นลูกสาวบ่
อันนี้ลูกสาวครับ
โอ้ลูกสาวมาขายเอา
เรียนอยู่มสี่ปสี่ครับปสี่
ม ปสี่ปสี่เอายี่สิบห้าบาทเอา
เอาเอาทานได้ครับ
เบิ้งอุดหนุนแม่ค้าน้อยเอาได้ก็ได้ครับ อืมเอาสาห้าเนาะ
ครับหนาวท่อน
ชึบอืมอ๋ออันนี้ใบใบเศร้าทั้งหมดบ่นี่
ครับทอนสิบห้าบาทลูก
อืมทอนที่ห้าบาทเอา อยู่ปสี่บ่ลูกสาว
ปสี่ครับ
อืมอยู่ปสี่เนาะ
ทำมาหากิน
อืมรู้จักทำมาหากินเลยเอา
อยู่บ้านซื้อว่าได้
รู้จักทำมาหากิน
ค้าขายมัน
อืม
บ่ จนนะครับ
อืมไม่จนนะครับเอา
บ่ทุกข์บ่จน ครับขอบคุณครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อค้านี่เป็นพ่อเนาะนี่เนาะ
ตาหน่อย ครับเป็นพ่อ
นายเป็นลูกสาวเด้อ อุดหนุนให้ ไปใช้แล้วพ่อค้า ไปทางใดผู้เว้าเก่งๆ โอ้ผู้เว้าเนี่ยไปแล้วเหลือแต่ผู้เว้า ผู้เว้าเก่งๆอยู่นี่แหละที่สามสิบห้าบาทเลยครับเป็นปลาทูหอม ปลาทูมันนะครับท้ายคลิปสั่นเพิ่นไปแล้วล่ะเมื่อกี้นี่แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ นะครับนี่นะครับเด้อ สามสิบห้าบาทเนาะปลาทูมันเนาะ
ได้มันโคกถ้ามันโคกตัวเยอะเลย
อันนี้จักบาทปลาทูเข้ม สิบห้าบาท
คนเราประมาณ
อืมสิบห้าบาท นี่นะครับปลาทูมันปลาทูมันแซ่บๆเลยสามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท โอ้เราไปพุ่นบ่เราไปคุยอยู่พุ่นบ่ อืม อืม ใส่เราปลามาแม่ มาแม่นี่ พ่อค้าปลาทู
ครับผมประกาศปลาทูครับ
อ๋อปลาทูมันเอาเว่าไปเลยผู้เว่าผู้เว่าบ่เป็น
เอา บ่ค่อยเบาครับบ่ค่อยเบา
บ่ใครเว้า
แม่นครับปลาทูผมก็มีสองแบบสามแบบครับ
อืมสองแบบสามแบบ
สิมีแบบพร้อมกินครับ
พร้อมกิน
แซ่บจนดาแม่คือกันครับ
<laughs>
อันนี้แบบกับบ่พร้อมกินครับแต่ว่าเอาไปกินอยู่เฮียนไปปิ้งไปย่างเอาอันนี้ก็แซ่บจนดาแม่ให้กัน
แบบบ่พร้อม บ่พร้อมกิน อืม
อันนี้เข้มกับจนดาแม่ครับ
โอ้อันเท่าบาทละนี่
ตัวละสิบห้าบาทครับแบบประหยัดครับมูนี่
โอ้แบบประหยัดตัวละสิบห้า
ตัวละสิบห้าบาทครับแบบประหยัดครับ
ตัวละสิบห้าบาท
ตัวละสิบห้าบาทแบบประหยัดครับ
อืม แบบประหยัด
มูนี่จะแบบจ้ำครับ
อืมเอาแบบจ้ำเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่สิอุดหนุนแบบจ้ำเด้อ
อ่าอันนี้จะเป็นแบบกุ้ยครับแบบแบบเปลืองแค่น้อยอันนี้
อุดหนุน อืมแบบคุย แบบคุยเอาแบบจ้ำมื้อนี่
ครับ เอาจากตัวปะ
เบิ้งเอาสักประมาณสองตัวเบิ้ง
ครับผมครับ
เออประมาณประมาณ
ประมาณได้ครับ
ประมาณ ประมาณสองตัว
ตัวครับผม
ประมาณสองตัวแต่ว่าที่ฝากไว้นี่เด้อ
สามสิบบาทครับ ครับผมครับผม
ฝากไว้นี่ครับอันนี้ไหนนี่ฝากไว้เด้อ
โอเคครับโอเคครับ
เอา
ครับผม
ใบเศร้าสองอันบ่
ครับใบข้าวสองอัน
อืมเอาไว้นี่แหละฝากไว้นะเด้อ
ครับผมครับผม
ให้สิมาเอา
ได้ครับได้ครับครับขอบคุณครับ
อืมเอา พ่อค้าปลาทูนะครับเอา
ครับ
อุดหนุนพ่อค้าปลาทู
ครับผม
พิซซ่าขายดีเจ้าท่านพิซซ่าก็ได้ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผมครับผมครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ เอาพ่อกันอีกแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้บริการชุมชนเลย คำมี คำมีฟาร์ม โอ้คำมีฟาร์มหลายหลากหลายคือเก่าด้วยคำมีฟาร์มนี่ สินค้านี่หลายนะครับคำมีฟาร์มนี่สินค้าบักพุ่นละจนสุดพุ่นละพุ่น ทีมงานเดียวกันหมดเนาะ ทีมงานเดียวกันเด้อพวกผักพวกนี่มัดเอาพี่น้องได้ ยาที่ฟันยันเลือดลบนะครับแต่ว่าเห็ดนี่สิมีตลอดเลยเห็ดฟางเนาะ ของคำมีฟาร์มจะมีตลอดเลย นะครับขายให้พี่น้องกิน อืมเชื้อเห็ดฟางจำหน่ายเห็ดฟางตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทอง คำมีฟาร์มสิบ่ขาดจักเทียครับผมมาสิเห็นตลอด สิมียาวเลยนะครับ ยาวเลยคำมีฟาร์มนะครับเด้อเอาเชื้อเห็ดฟางพวกเห็ดฟางเบอร์โทรเบอร์ใดครับฝากได้บ่
อาต้องบอกเบอร์โทรแน่
อืมเบอร์ โอ้อยู่พี่บ่
ทำมีฟาร์มไหม
คำมีฟาร์มเอากำลังขายอยู่เด้อ อืม ว่ามีผู้อยากได้เสื้อเห็ดฟาง สุดพี่ล่ะครับคำมีฟาร์มคือกันเนาะนี่เนาะ โอ้คำมีฟาร์มได้อนี่เด้อ จากนี้ไปสุดนี่มีหมด มีหอดไก่สดบ่นี่คำมีฟาร์มขายทุกอันทุกแนว ขายทุกอย่างนะครับ คำมีฟาร์มบ้านบ้านคำแข ตำบลแว้ง ตำบลแว้งอำเภอโพนทองนี่คือทีมงานคำมีฟาร์ม เง่าแต่พุ่น สุดพี่ ทีมงานคำมีฟาร์มบ้านคำแข ตำบลแว้งอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดแมนมัดนะครับ เดี๋ยวที่ขอเบอร์โทรเพิ่นด้วยหาพี่น้องอยากได้ อยากได้เชื่อเห็ดฟาง เชื่อเห็ดฟางหรือเห็ดฟาง ให้ติดต่อคำมีฟาร์มบ้านคำแข บ้านคำแค่นะครับมีมัด มีหมดชุดแนวนะครับทุกอย่างเลยโอ้บักพริกมางามแต่เนาะ โอ้งามเลยบักพริก คำมีฟาร์ม นะครับซื้อขายกันเลยขายดีเลยครับคำมีฟาร์มนี่ นะครับ อ๋อผู้มีหลากหลายสินค้า ผู้ขายก็หลากหลายคือกัน ผู้ใส่บ่มาบ่มือนี่แต่เก่าเห็นนางอยู่มุมนี่ผู้ใส่ มาเมื่อนั้นเพิ่นว่าไปบวชแล้ว อืมไปบวชแล้วขายดีครับเอานี่เด้อขายดีเลยคำมีฟาร์ม เอาพี่น้อยอยากได้ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองนะครับมาหาคำมีฟาร์มบ่ผิดหวัง บ้านคำแค่ บ้านคำแค่ตำบลแว้งอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด อืมอยากได้เสื้อเห็ดฟางหรือเห็ดฟางหรืออื่นเดี๋ยวพักใส่การในงานที่ขอเบอร์ให้นะครับ เอาเพิ่นขายก่อนเดี๋ยวที่เอาเบอร์โทรให้ที่ไว้ใต้คลิปให้เด้อเอาคำมีฟาร์มครับ
จ้าเบอร์โทรศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เก้าเจ็ดแปดแปด
เก้าเจ็ดแปดแปดโทรมานี่ละ หาผู้สวยๆนี่ละ จากคำมีฟาร์มเด้อพี่เป็นทีมงานเลยครับเง่า เอานี่นี่นี่ครับเอาขอบคุณหลายๆได้ไหมครับ คำมีฟาร์ม ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ชายนั่งอยู่มุมนี่เพิ่นไปบวชแล้วบ่ <laughs> ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นไปบวชแล้วเอาขอบคุณหลายๆคำมีฟาร์ม คำมีฟาร์ม ป้าโตกำลังออก กองเจิ้นเทินว่านผู้เขาเล่ากามันเป็นหลายครับแต่แบบนี้ กิโลเท่าไหร่ล่ะผู้ซื้อ โอ้สี่สิบบาท สี่สิบบาท บักล่องกล่อง โอ้ล่องกล่องใต้ ตันหยงมัด กิโลละสี่สิบบาทโอ้พ่อซื้อกินเด้อ เอานี่ครับกล่องบักใหญ่เลยว่ามันเทือกเขาผู้พ่านบ่นี่ กำลังจ่ายเงินเอาล่อจ่ายเงินครับเข้าคิวกันเลย ไม่ต้องแย่งกันนะครับจ่ายเงิน โอ้สี่สิบบาท อันนี้คือมังคุดจากใต้นะครับเด้อมังคุดจากใต้พุ่นละ จากตันหยงมัดคือกันจากตันหยงนะครับ นี่แหละครับขายดีเลยนะครับ สี่สิบบาท มาทุกเสาร์บ่แม่ค่ะ
ทุกเสาร์จ้า
ทุกเสาร์เนาะ บ้านอยู่โพนทองนี่เนาะ หรืออยู่ใต้บ่
เมื่อค่ะบ้านทางเราเมืองเลยสละ
โอ้อยู่บ้านเราเมื่อไหร่แต่ว่ามีผู้มาให้จากใต้เนาะผู้มาส่งเด้อ อ้าวถูกๆเลยครับกอง ว่าเป็นเทือกเขา ผาน้ำย่อยคนละบาทนี่ อืมเอาขายดีได้ไหมค่ะเด้อ
จ้าจ้าสดใหม่ทุกวันค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขายดีอยู่แล้วเหรอวะ ขายดีอยู่แล้ว ขนมแตน ขายได้บ่ครับ ขายได้บ่ นะ โอ้ขายแม่ติได้อยู่ ชึบ สวยๆอ่านจักบาทละ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเป็นข้าวแตนทำสดๆเนาะ ทำสดๆเด้อนี่เด้อนี่เอานี่ผู้เฮ็ดไปใส่ละผู้ใส่ แฟน
ซื้อน้องกินให้อยู่
โอ้ไปซื้อนักกินเด้อนี่ถุงละห้าบาทครับแซ่บเด้อเด้อ อืมบ้านแรกก็อุดหนุนจักถุงก่อน มาพออุดหนุนให้ ถุงหนึ่ง ถุงเดียว
เอาแบบไหนพ่ออันนี้หรืออันนี้
แบบใดแบบน้อยๆนี่ไหม
จ้ะ
แบบน้อยๆบ่อืม แบบน้อยๆเด้อเอาข้าวแตนครับเอาไปให้หลาน อืมเอา ไปให้หลานครับข้าวแตนข้าวแตน ซึบแซ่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 บเด้อที่ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองครับ พี่น้องอยากกินไหนมาตรงนี้ละ บ่พลาดเลย นะครับไม่พลาดไม่พลาด อืมแต่หาซื้อแล้วกินมาให้เนาะ อ๋อ โอ้มื้อนี้เป็นวันศีล วันศีลเนี่ย โอ้เป็นตาแซ่บแต่คือเป็นตาแซ่บ เอ้ยผมผมฝากอันนี้ไว้นำกันนะ ฝากไว้ในเด้อ ให้สิมาเอา อืม โอ้นอนหลับบ่ โอ้ มาชมตลาดนะครับ <laughs> ใส่น้อยๆเป็นฮักแส เอา เอาหัวแช่หลอดนี่ คืองามแต่นี่เนาะ แช่หลอดแช่หลอดสวยๆเลยพักนะครับตลาดนัดโพนทองแผงนี่ขายดีตลอด อยู่สี่แยกนี่แหละ ขายดีครับ อืม นี่แล้วแค่หลอดนี่คือสี สีงามมีหมดเนาะถั่วลันเต่าก็มีเด้อ บักแตงบักแตงผักครับผักผัก ผักผัก อาหารทะเลตลาดนัดวันเสาร์โพนทองครับมีให้กินคือเก่า อาหารทะเลสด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 ไก่ก็มีไก่สด ถือนะครับเด้อเอาสุดท้ายเอาพุ่นอ่ะ นี่แล้วกำลังลงเนี่ยโอ้ยกล่องกล่องชื่นทื่น มักลงกล่องไต่มานี่เนาะตันหยงมัดบ่ครับโอ้บักลำไยบักลำไย นึกว่านึกว่าตันหยงกำลังลงนะครับเอา กล่องบักใหญ่เลยว่ามันเทือกเขาภูพานบ่เนี่ย กำลังลงของนะครับ กำลังลงของมีหมดอยู่นี่นะครับผลไม้ก็มี ชึบชึบอืม